ครีมอาบน้ำและแชมพูออร์แกนิกขายสามขวดเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับฟรีค่าจัดส่ง กดลิงก์ที่ปักหมุดสองกล่อง ยาสีฟันสองกล่องสามร้อย
ยี่สิบ
บ่ได้ลูกบ่ได้มันสิเขาสิขาดทุนดิสิได้ม้วนเสื้อดิ สองกล่องสามร้อยสามสิบบาทครับฟรีค่าจัดส่งนะครับสองกล่องสามร้อยสามสิบบาทมานะฮะไอ้สิออกกำลังใจ สองกล่องสามร้อยสามสิบบาทเด้อนี่เด้อยาสีฟัน แต่ว่าซื้อกล่องเดียวสองร้อยแต่ว่าเน้นเน้นขายสูตรทั่วไร่เด้อสูตรสมุนไพรเหลือแค่หาพันกล่องเท่านั้นมันสิบ่พอ
สมุนไพรบ่ขายครับ
สมุนขายอยู่สมุนไพรใช้ดีจริงใช่ครับจะหมดก่อนทุกรอบเลยอันนี้ สองตัวนี้สามขวดเก้าร้อยห้าสิบ เซตนี้คู่ละห้าร้อยหนึ่งขวดหนึ่งชิ้นนี่สองร้อยเก้าสิบแต่ว่าซื้อคู่หนึ่งเลย อ่า
ห้าร้อยบาท
นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดครับสนับสนุนหน้าครับร้านนั่งขายของเด้อมือนี้บ่ต้องไปแถมมันไง ซื้อครบ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแถม ถุง ตัวนี้นะครับพับลงในกล่อง นะครับแถมถุงตัวนี้ไปเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าซื้อครบถ้าซื้อครบถ้าซื้อครบหนึ่งพันครบหนึ่งพันนี่แถมอันนี้ไปเด้อ
ถุงแดง
ซื้อครบหนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบบาทไม่ได้นะ ต้องซื้อหนึ่งพันบาทขึ้นไป
ซื้อก็ร้อยห้าสิบกว่าโอนมาพันหนึ่งรถพี่น้องเอาถุง
ในถุงบอสแค่หิวไปเป็นของฝากในช่วงสงกรานต์เนาะเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่พี่น้อง ช่วงนี้เจ้าคืออ้วนแท้แม่นอยู่ครับกินดีครับ กินแซ่บมีความสุขชีวิตดีดีครับก็เลยอ้วน นี่แม่มีคนมาทวงว่าป้าได้ช่วงนี้เจ้าคืออ้วนแท้อ้วนครับ อ้วนมีความสุขไหมครับสุขกายสบายใจ กินดี
ที่จริงแล้วมันเป็นแผนครับพี่น้องครับคืออรดีบอกแล้วว่าห้ามจอย อรดีบอกว่าห้ามจอยให้เราอ้วนๆจังคือเลยวะ
สิออกไอ้สิกิ่งก่อนเนื้อ หน้ากับหลานพากันขายมือนี่ขอทำยอด ห้ามต่ำกว่าสามแสนนะครับโปรโมชั่นเปิด
ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
โปรโมชั่น เอ่อเปิดโปรโมชั่นใหม่เดือนเมษายนครับผมกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับจากบอสแคร์นะฮะพี่น้องสามารถ หิ้วไปฝาก ไปเป็นของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะมีพอมีแม่มีคนที่หักอย่าลืมเอาบอสแคร์ไปฝากนะครับ จริงๆหมอครับช่วงสงกรานต์เนี่ยเพราะอากาศเนี่ยที่อาบ
นี่ไปอาบน้ำนี่อาบน้ำผู้ใหญ่
ที่อาบน้ำแชมพูเอาไปรดน้ำดำหัวเอาไปเป็นของฝากเหมาะที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทั้ง สี่พันหนึ่งร้อย ท่านนะครับสวัสดีครับ มาแล้วมื้อนี้วันถึงเริ่มต้นต้นเดือนเมษายนนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเท่ากับ มีโปรโมชั่นดีๆมากเลยนะเก่า โปรโมชั่นนี่บ่ตายตัวได้พี่น้องแล้วแต่แล้วแต่เดือนว่าสิมีโปรโมชั่นยังเนี่ย